กวนตีนว่ะมันอ่ะ
อ่านี่ของใครเลย
แล้วเอาปูเล็ก
เดี๋ยวลนเดี๋ยวลน
อ่ะปนิ่นปนิ่น ปนิ่นคนเล็กชอบเปล่านี่ชอบเปล่าเจมอาจอมชอบเปล่า
โอ้ตัง
ยิ้มหอมหอม อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะหนึ่งสอง
โอ้โหได้อย่างนี้
เ
เห็นเนื้อในนะมัน
ย่างเสร็จต้องแกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลน อ่ะยาบองของยาบอง
เดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่นจะหล่นแล้ว
เนี่ย
จะลงจากเก้าอี้เลยแหละหน้าบอกอ่ะ โยน
แล้วบอกยังไม่เอาเลยเว้ย
รักหน่อยเหอะช่วยช่วยล้างหน่อยเร็วเร็วเร็วหอมเร็ว
หอมแล้วหอม หุ่นยนต์
มือมันออกมา
เฮ้ยเล่นหอมแล้วเร็วเร็วหอมแล้ว
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ของยามา
โอ้โหมันจะหอมได้
มีหุ่นยนต์ด้วย เดี๋ยวไปแกะที่บ้าน
น้ำโมมาแล้ว
เดี๋ยวไปแกะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ของ
มันไม่เห็นเนื้อในอ่ะ
นี่ต้องไม่แกะต้องไม่ห่อ
มันไม่เห็นเนื้อในอ่ะ
เร็วที่จะแกะแล้ว
ไม่รถ
เอาเอาเอาไม่รถไม่รถเดี๋ยวมาบ้าน
เอาเร็วเร็วเร็ว
นี่เอาเร็วเดี๋ยวกลับบ้านเร็ว
นี่
สั่งจับลูกจับนี่
รับ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยิ้มยิ้ม
เอาเร็ววัดจะหอมนะโม
เอ๊ะ เอาใครมาเร็วเร็วนานแล้วเร็ว
ไม่หอมเอาหอมนี่ หอมหอม
แล้ว
น้ำมองมอง
เอาหอมเร็ว
เอ้ยนี่เต็ม
หอมยามาเร็ว
หอมจะมากเลย
เนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
เร็วของใครยังไม่ได้มอบเร็ว
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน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 
มาเน่มาเน่
มาเลขมาแล้วหงุดหงิดแล้ว
นี่นี่มาเน่มีอันใหญ่ด้วย
น้องให้เออนี่น้องโมให้
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บน้ำโมก่อนของฮะของน้ำโม
อ่ะจุ๊บน้ำโม
เฮ้ยปล่อยเหมือนไป
นี่นี่ของป้าของป้านี่นี่ของป้าใหญ่ด้วย
ไม่ใช่
มีรถตำรวจ
เลย
อ่ะ
หุ่นยนต์
ป้ามา
คือสองคนข้างหลังอะ
ไอ้ข้างหลังนั่นคืออะไรเหรอ
คนข้างหลังอะค่ะ
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะเฮ้ย
แมคโครนะ
หวานแล้ว
ตังตัง
ตัง
ตัง
มันได้เวลา
ตังยิ้มก่อน
ตาเอ
ตังยิ้ม
ไอตี
อ่ะหอมหอมปลาด้วยหอมปลาด้วย
อ่ะรักกันรักกันรักรักกันรักกัน
ล้างล้างโอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
อ่ะนี่ของของปูยาน
โอ้ยแล้วถึงปู่ยันด้วย
หนักด้วยโอ้ยหนักด้วย
ถือไปถือไปถือถือ
หนักด้วย
เร็ว
แกะ
หนักด้วย
หุ่นยนต์ลูก
อุ้ยอุ้ยอะไรเอ่ยเฮ้ยอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
โอ๊ย
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายแล้ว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 
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ถ่ายปุ๊บหมดลมเลย
แบ่งไปไปแบ่งกันเล่นเลยไปเลย
แกะของเล่นเต็มเลย
ไปเลยไปเลย
ปูตรงนี้ดีกว่ามั้ย
มากเลย
เอาเสื้อปูสว่างสว่างเนี้ย
ไปแกะตรงนู้นไปแกะตรงนู้นอุ้ยนู่นน้ำนู่น
โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเอาช่วยยกหน่อยเร็ว
เสื้อปูตรงนี้ดีกว่ามั้ง
โดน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 
มันยากถึงยากถึงยาก
เค้กอะไร
โอ้ยไปไกลแท้วะไปไหนวะอ้อมไปไหนวะไกลๆโอ้โหอ๋อมันจะวันนู้น
กินเค้กดีกว่ามั้ง